เอ้ย yo what's up สวัสดี Smasher ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม BBQ Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดต patch V1.7.0 ให้ทุกคนได้ทราบกันนะฮะ ซึ่ง patch นี้กำลังจะเข้ามาในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้นะครับ โดย patch ใหม่นี้นะครับยังไม่มีการปรับสมดุลของ Legend เพิ่มเติมเลยนะฮะ แต่ว่าจะมี Legend ตัวใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็มี Smash Pass ซีซั่นใหม่นะฮะมีกิจกรรมให้แลกของต่างๆนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง patch ที่ 1.7.0 นี้นะฮะ ก็จะมี Legend ตัวใหม่เข้ามานั่นก็คือ Nui นะครับ ซึ่ง Nui เนี่ยจะใช้ลูกบอลนะครับ ลูกบอลหรือว่าลูกแก้วเนี่ยเป็นอาวุธในการโจมตีนะฮะ มีข่าวลือว่า Nui เนี่ยเป็นน้องสาวของ Ravi นะฮะ แต่ว่ามีพลังที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยครับ Nui เนี่ยจะใช้พลังในด้านแสงสว่าง แต่ว่า Ravi เนี่ยจะใช้พลังด้านมืดนะครับผมโดยทักษะพิเศษของ Nui เลยเนี่ยจะสามารถต้านทานการโจมตีทางอากาศได้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นข้อดีเลยนะครับผมต่อมาก็จะเป็น Smash Pass Season 4 นะครับ ก็จะมีของรางวัลต่างๆมากมายนะฮะ ในซีซั่นนี้เราจะได้รับ Legend Nui เนี่ยใน stage ที่ 15 หรือว่าระดับที่ 15 นะฮะ และเมื่อเราเล่นถึงระดับที่ 40 เราก็จะได้ skin ของ Nui ไปครองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกิจกรรมให้แลกของรางวัลเช่นเคยครับ เหมือน Smash Pass ที่ผ่านมานะฮะ โดยการทำกิจกรรมต่างๆภายในเกมนะครับ เก็บวัสดุพวกนี้เนี่ยมาแลกของรางวัลได้นะ ของรางวัลก็จะมีกล่องทองแดง กล่องพิเศษ กล่องสุดพิเศษ จิ๊กซอว์ และก็กุญแจนะครับ ถัดมาจะเป็นการตั้งค่าของคีย์บอร์ดของผู้เล่นที่เล่นในเวอร์ชัน PC นะฮะ สามารถตั้งค่าได้อย่างอิสระนะครับผม ทำให้เราสามารถใช้คีย์บอร์ดเนี่ยได้แม่นยำยิ่งขึ้น แล้วก็เกิดความถนัดยิ่งขึ้นในแต่ละคนด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมต้อนรับซัมเมอร์นะครับ ก็จะมีการให้เราเนี่ยรับของรางวัลเมื่อล็อกอินทั้งหมด 14 วันนะครับ รางวัลก็จะมีทั้งหมด 14 ชิ้นด้วยกันนะครับ มีทั้งเหรียญทั้งกล่องแล้วก็เพชรเยอะแยะมากมายนะฮะ และนี่ก็เป็นการอัปเดตทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่กำลังจะเข้ามาใน patch ที่ 1.7.0 นี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบข่าวสารการอัปเดตของเกมแบบนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมฝากติดตามช่อง BBQ Gamer กันต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยไปดูคลิปฉบับเต็มของแพทนี้กันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
Greetings, Smashers! The weather is getting hotter as we speak. Are you ready to beat the heat with Smash Legends? Here are the 1.7.0 patch notes.
New legend Nui is joining Smash Legends! Nui is the rumored baby sister of Ravi, but unlike Ravi, who uses the power of darkness to dominate his foes, Nui uses the light to unleash powerful anti-air attacks. What sort of fate lies ahead for Ravi and Nui as they finally meet each other in Smash Legends? Smash Pass Season 4 is coming! Nui has risen with the sun to confront Ravi, who has been using the power of the darkness to fight under the moonlight. Look forward to meeting the new legend Nui and her charms in the upcoming Smash Pass Season 4 Approaching Dawn. Smash Pass Pop-Up Store is opening. All players will receive daily quests upon logging into the game. Complete the quests to earn variety of rewards such as key boxes and doublers. New feature, custom keybinds. Adjust the controls however you want to. Instead of using the default keybinds in the PC version, you can now customize the keybinds to your preference. Set up your own unique keybinds to enjoy Smash Legends more efficiently. The Summer Attendance Event is here to blow away the hot summer! Starting from July 13th to August 3rd, obtain incredible rewards based on your total attendance across 14 days. That's it for the 1.7.0 patch notes. Thank you!